สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาของข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันพุธที่ 2 มีนาคมพุทธศักราช 2565 นะคะ สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีไม่ได้เบาลงเลยค่ะแล้วก็มีผู้เสียชีวิต1รายด้วย พร้อมกันนี้ก็มีข่าวที่น่าสนใจอีก2ข่าวสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทน
เลือกตั้งเป็นหน้าที่ เลือกคนดีเข้าสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ขอเชิญชวนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี เขตเลือกตั้งที่1อำเภอเมืองลพบุรี ประกอบด้วย ผู้ที่มีสำเนาทะเบียนบ้าน อยู่ในตำบลทะเลชุบศรในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และผู้ที่มีสำเนาทะเบียนบ้าน อยู่ในตำบลป่าตาล เฉพาะหมู่ที่1หมู่ที่2หมู่ที่3หมู่ที่7และหมู่ที่8ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี เพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างอยู่ ในวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม 2565 นี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อ เลือกคนที่ชอบ กาคนที่ใช่ ได้เพียงหมายเลขเดียวเท่านั้น หมายเลขเดียวเท่านั้น อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม 2565 นี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี เขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอเมืองลพบุรี โปรดออกไปใช้สิทธิ์ของท่าน โดยพร้อมเพรียงกัน
ค่ะคุณผู้ชมคะและการรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะจำนวน188รายค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานั้น ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเป็น183รายนะคะ โดยจากในจังหวัดลพบุรี 72 ราย จากต่างจังหวัด 10 ราย และจากพื้นที่กักตัว 101 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วทั้งหมด 26,149 ราย รักษาตัวหายป่วยกลับบ้านได้แล้ว 51 ราย และกำลังรักษาตัวอยู่ที่ 34 ราย สำหรับการเสียชีวิตมีผู้เสียชีวิตสะสมตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 1 มกราคม ถึง 1 มีนาคมนั้นมี 17 รายนะคะ รายที่ 17 เป็นรายล่าสุดในวันที่ 1 มีนาคมก็คือเป็นผู้ป่วย เพศชายอายุ 37 ปี อยู่ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ปัจจัยเสี่ยงคือโรคอ้วนและไม่ได้รับวัคซีนค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ถือว่ามีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพ 7 โรคเรื้อรังนะคะที่มักจะ อ่านข่าวครั้งใดก็จะพบเสมอว่า เกิดการสูญเสียทั้งในเรื่องของโรคอ้วน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ความดัน เบาหวาน มะเร็งนะคะ แล้วก็ โรคที่เกี่ยวข้อง ในส่วนของความเรื้อรังนี่แหละค่ะ จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือว่ามีอาการ ของโรครุนแรงขึ้น ดังนั้นในห้วงเวลาของการฉีดวัคซีน มั่นใจในเรื่องของการเข้ารับวัคซีน สอบถามกับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ เพื่อให้มั่นใจในเรื่องของการตัดสินใจนะคะสำหรับท่านที่ ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน สุขอนามัยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่สามารถป้องกัน หรือระงับยับยั้งไม่ให้โควิด -19 เข้าสู่ร่างกายของเราได้ ก็คือล้างมือให้บ่อยค่ะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งหลังออกพ้นชายคาบ้าน มาตรการเหล่านี้ช่วยได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ จังหวัดลพบุรีจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี 2565 โดยเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลา 9:30 น.ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเขาสามยอดวิทยา 1 ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดลพบุรี จัดงานวันคนพิการสากลจังหวัดลพบุรีประจำปี 2565 โดยมีนายสุภกินแวงชินรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดงาน เพื่อให้โอกาสคนพิการได้แสดงศักยภาพและส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆในสังคมอย่างเสมอภาคกับคนทั่วไป เสริมสร้างเจตนคติเชิงสร้างสรรค์ของคนพิการและครอบครัวคนพิการ ซึ่งจะส่งผลให้คนพิการได้รับโอกาสทางสังคมเท่าเทียมกันกับคนทั่วไป ผู้ร่วมงานประกอบด้วยคนพิการ ครอบครัวคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ องค์กรด้านคนพิการ อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรี สถาบันการศึกษา เครือข่ายหน่วยงานของภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งประชาชนทั่วไปจำนวน 200 คน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยพิธีมอบเกียรติบัตร องค์กรสนับสนุนงานด้านคนพิการ 17 องค์กร พิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติผู้สูงอายุที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม พิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติบุคคลดีเด่นด้านการพัฒนาครอบครัวประจำปี 2564 พิธีมอบรถ3ล้อโยกสำหรับคนพิการจำนวน 13 คัน พิธีมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวคนพิการจำนวน 45 คน เป็นเงิน 91,500 บาท และมอบเงินสนับสนุน ศูนย์บริการคนพิการทั่วไปเป็นเงิน 630,100 บาท การจัดเวทีวิชาการ การแสดงความสามารถของนักเรียนพิการ การจัดเทศกาลให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิตามกฎหมายของคนพิการ การจัดบริการสำหรับคนพิการ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์และสาธิตอาชีพคนพิการ นางดุสิตาเชาวเลิศพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรีได้กล่าวว่า องค์การสหประชาชาติ ได้ประกาศให้วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคนพิการสากล โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมให้คนพิการได้มีส่วนร่วมกิจกรรมทางสังคม มีโอกาสแสดงศักยภาพให้กับสังคมได้ประจักษ์ เกิดเจตนคติ ที่ดีในเชิงสร้างสรรค์ต่อคนพิการ และให้การยอมรับคนพิการในฐานะที่เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าทางสังคม สำหรับในปี 2564 ที่ผ่านมา องค์การสหประชาชาติได้กำหนดประเด็นหลักคือ คนพิการร่วมนำการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเข้าถึงโดยสะดวกทั่วหน้าสู่โลกใหม่หลังโควิด -19 อย่างยั่งยืน
เรียนภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับคนพิการคุณภาพชีวิตคนพิการ 77 ราย
โอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ในการที่จะสร้างสังคมไทยให้หน่วยงานและองค์กรที่ได้รับสนับสนุนต่อสภาพแวดล้อมที่อยู่ โดยให้ความสำคัญใน
นะคะท่านแรกนะคะนางสาวจรุนันท์คำมีรัก ค่ะ ได้มีแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ มอบเงินกู้คนพิการเงินสงเคราะห์สนับสนุนศูนย์ร่มเย็นประจำปี 2564 จำนวน 3 ครอบครัวนะคะสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลพบุรีเงินกู้คนพิการนะคะ สิทธิสำหรับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องของการมอบตราสัญลักษณ์ค่ะ SHA Plus ให้กับผู้ประกอบการที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 5 ประเภทกิจกรรมจำนวน 12 แห่งในจังหวัดลพบุรีค่ะ
ประเภทต่อไปนะคะ
ที่ห้องประชุมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี มอบตราสัญลักษณ์ Amazing Thailand Safety and Health Administration หรือ SHA ให้แก่ผู้ประกอบการในจังหวัดลพบุรีที่ได้รับการตรวจรับรองผ่านมาตรฐานจำนวน 12 แห่ง โดยเป็นความร่วมมือของการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และกระทรวงสาธารณสุข มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมีความมั่นใจ ในความปลอดภัยด้านสุขอนามัย จากสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวของประเทศ โดยนำมาตรการความปลอดภัยด้านสาธารณสุขผนวกกับมาตรฐานการให้บริการที่มีคุณภาพของสถานประกอบการ เพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 และยกระดับมาตรฐานสินค้า และบริการการท่องเที่ยวของไทยใน 10 ประเภท กิจกรรมได้แก่ภัตตาคาร ร้านอาหาร สถานประกอบการที่พักและสถานที่ประชุม นันทนาการและสถานที่ท่องเที่ยว ยานพาหนะ บริษัทนำเที่ยว สุขภาพและความงาม ห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้า กีฬาเพื่อการท่องเที่ยว โรงละคร โรงมหรสพ และการจัดกิจกรรม และร้านค้าของที่ระลึกและร้านค้าอื่นๆ ประกอบการในพื้นที่จังหวัดลพบุรีที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน SHA จำนวน หลายแห่งด้วยกัน ซึ่งมาตรฐาน SHA Plus คือสถานประกอบการที่ได้รับมาตรฐาน และมีพนักงานที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แล้วไม่ต่ำกว่า 70% ซึ่งได้รับการพิจารณาให้ตราสัญลักษณ์ SHA Plus โดยคณะทำงานเตรียมความพร้อมสถานประกอบการด้านการท่องเที่ยวเพื่อเข้าสู่ระบบมาตรฐาน SHA และ SHA Plus จังหวัดลพบุรี
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่องเที่ยว มีวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการชาทอเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ควบคุมการออกตราสัญลักษณ์ยกระดับมาตรฐานสินค้าและบริการการท่องเที่ยวอาคารประเภทที่พักนะที่มีเรียบร้อยแล้วจึง ประเภทต่อไปนะคะคลับค่ะ ประเภทต่อไปนะคะ ร้านหนุ่มเกสเฮาส์ ร้านเฟอร์รี่ค่ะ ร้านต้นคูนบาร์ ทั้งหมดที่มารับในวันนี้มี 9 รายจาก 12 รายนะคะ ส่วนที่ไม่ได้มาในวันนี้คือโรงแรมโอทู
ค่ะคุณผู้ชมคะ รายละเอียดทั้งหมดของข่าว WG Cable ลพบุรีนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณณรงค์ศักดิ์พานังกับบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ